หากท่านกำลังค้นหาสถานที่จัดกิจกรรมอบรมสัมมนา เข้าค่ายลูกเสือ ที่เพียบพร้อมในด้านอาคาร สถานที่ โอ อาร์ กว้างขวาง ทันสมัย สะอาด สงบเงียบและสวยงาม ซึ่งอยู่ใกล้ๆในอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนี่เอง ศูนย์วิชาการและนันทนาการเซนต์คาเบรียล 2000 อยู่ติดด้านหลังของห้างสรรพสินค้าโรบินสันศรีสมาน สามารถรองรับนักเรียนหรือผู้เข้าร่วมสัมมนาได้กว่า ห้าร้อย คน พื้นที่ สามสิบเจ็ด ไร่ สามงาน หกสิบสี่ ตารางวาของศูนย์ แม้จะอยู่ใกล้ทางด่วน เส้นทางคมนาคมที่สะดวก แต่สงบเงียบ รายล้อมด้วยไม้ยืนต้นมากมายหลายสายพันธุ์ ที่เขียวขจีให้ร่มเงา สร้างความร่มรื่นน่าอยู่ ตั้งแต่ประตูหน้าทางเข้าศูนย์ ท่านจะพบกับยามรักษาการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมทำหน้าที่อย่างเข้มแข็ง ในการรักษาความปลอดภัยให้แก่ผู้มาใช้บริการ ภายในศูนย์ ประกอบด้วยอาคารนอนสองชั้น จำนวน เก้า หลัง ทุกหลังติดตั้งเครื่องปรับอากาศที่เย็นฉ่ำทั้งชั้นบนและชั้นล่าง มีห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ และตู้ล็อกเกอร์อีก หกสิบ ตู้ ให้ผู้เข้าพักใช้เก็บของใช้ส่วนตัว อาคารสัมมนาวันทามารีอา เป็นอาคารสามชั้น ชั้นล่าง เป็นห้องประชุมสำนักงาน และห้องพยาบาล ชั้นที่สอง และชั้นที่สาม เป็นห้องนอนรวม ติดเครื่องปรับอากาศ พร้อมห้องอาบน้ำและห้องน้ำ อาคารเซ็นเตอร์ เป็นอาคารอำนวยการ ชั้นล่าง เป็นที่รับประทานอาหาร ร้าน เอส จี มาร์ท ห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง ชั้นที่สอง ห้องพักสำหรับรับรองแขกพิเศษ จำนวน สิบ ห้อง และห้องประชุมขนาดเล็ก หนึ่ง ห้อง หอประชุมแม่พระเมืองลูร์ด เป็นอาคารหอประชุมสองชั้น ชั้นล่างเปิดโล่งสำหรับจัดกิจกรรมต่างๆ ชั้นสอง เป็นห้องประชุม ติดเครื่องปรับอากาศ ใช้สำหรับจัดประชุมสัมมนาและงานจัดเลี้ยง เรามีโรงครัวที่สะอาด แยกเป็นสัดส่วนเพื่อเติมพลังงานให้แก่ผู้เข้าใช้บริการทุกคน หากผู้เข้าพักมีจำนวนมาก ท่านสามารถใช้บริการห้องอาบน้ำและห้องน้ำ เป็นอาคารชั้นเดียวจำนวนสองอาคาร แยกชายหญิง เพื่อความสะดวกรวดเร็วและประหยัดเวลา แม้ฝนจะตกหรือแดดจะร้อน แต่ทางเดินเท้าที่มีหลังคาปกคลุม ก็ช่วยให้ทุกคนได้รับความสะดวกสบายขึ้นในการเดินภายในศูนย์ ท่านที่รักการเล่นกีฬาต้องไม่พลาดกับการจัดทีมแข่งขันฟุตบอล หรือบาสเกตบอลในสนามขนาดมาตรฐาน สำหรับลูกเสือและเนตรนารี ย่อมขาดไม่ได้กับกิจกรรมฐานผจญภัยจำนวน สิบเก้า ฐาน และกิจกรรมรอบกองไฟ ด้วยความสงบร่มรื่น เป็นธรรมชาติของศูนย์วิชาการ ท่ามกลางสังคมเมือง การจัดกิจกรรมเข้าค่ายวิทยาศาสตร์ เรียนรู้ระบบนิเวศ การแข่งขันจรวดน้ำ จึงเป็นเพียงสองตัวอย่างของกิจกรรมที่หลากหลายในศูนย์ของเรา เชิญเยี่ยมชม ศูนย์วิชาการและนันทนาการเซนต์คาเบรียล สองพัน สถานที่ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ และสะดวกในการเดินทาง สนใจติดต่อโทร ศูนย์สอง ห้าแปดสาม ศูนย์หกหนึ่งศูนย์ มือถือ ศูนย์แปดเก้า สี่ห้าหนึ่ง หนึ่งสี่หกสอง เรายินดีให้บริการทุกท่านด้วยความเป็นกันเอง